สวัสดีค่ะ เคยมีคนพูดไว้นะคะว่าในสงครามยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่ใครใหญ่กว่า แต่ใครเร็วกว่าฉลาดกว่า แล้วก็ถูกกว่าต่างหากที่จะเป็นผู้ชนะ
ครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องบินรบที่สะท้อนแนวคิดนี้เลย ก็คือ Saab JAS 39 Gripen หรือที่เราเรียกกันว่า Griffin จากสวีเดนนะครับ
ค่ะ เราจะมาดูกันจากบทวิเคราะห์ที่ชื่อ Griffin นกเหล็กอัจฉริยะแห่งฟากฟ้านะคะ เพื่อให้เข้าใจว่า เอ๊ะ เครื่องบินนี้คืออะไร จุดเด่น จุดด้อย แล้วทำไมถึงน่าสนใจ โดยเฉพาะกับบ้านเรา
ใช่ครับ แล้วมันเกี่ยวกับแนวคิดที่เรียกว่าสงครามแบบรู้คิด หรือ Smart Warfare ยังไงบ้าง
น่าสนใจค่ะ เริ่มที่ชื่อ Griffin เลยไหมคะ สัตว์ในตำนาน ครึ่งนกอินทรีครึ่งสิงโต มันสะท้อนแนวคิดของเครื่องบินนี้ยังไงคะ
ครับ ชื่อนี้ก็แบบว่าสื่อถึงความเป็นนักรบกลางอากาศเหมือนนกอินทรีแล้วก็เป็นนักล่าบนพื้นแบบสิงโต คือทางซาบเขาตั้งใจสร้างเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ที่ต้องเล็ก เบา
ค่ะ
แต่ว่าต้องฉลาดเร็วแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ หัวใจสำคัญเลยคือไม่ใช่แค่บินได้ แต่ต้องพร้อมรบ คือบินได้บ่อย ซ่อมง่าย ใช้คนน้อย
อ๋อ คือเน้นประสิทธิภาพใช้งานจริงมากกว่าแค่สเปคสูงสุดบนกระดาษ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดในการออกแบบเลย
แล้วจุดแข็งที่ทำให้ Griffin เด่นเรื่องความฉลาดกับประหยัดนี้มีอะไรบ้างคะ
จุดแข็งแรกเลยนะครับ คือเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ว่ามาในราคาที่สมเหตุสมผลอย่างระบบเรดาร์ ASEA รุ่น Raven ES05
ASEA
ครับ เป็น Active Electronically Scan Array ช่วยให้ติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน เร็วมาก เทียบเท่ากับที่ใช้ใน F-35 เลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีระบบ IRST หรือ Infrared Search and Track ครับ
IRST นี่คือตรวจจับความร้อน
ใช่ครับ ตรวจจับความร้อนของเป้าหมายได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดเรดาร์เลย
อ๋อ ก็เหมือนช่วยพรางตัวได้ดีขึ้น แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่อง stealth เต็ม
ถูกต้องครับ การนี้เป็นส่วนหนึ่งของความฉลาดในการปฏิบัติการเลย คือลดโอกาสถูกตรวจจับได้ แล้วก็อีกเรื่องที่เด่นมากคือความคล่องตัวในการใช้งานการบำรุงรักษา
ๆ ค่ะ
คือใช้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นแค่ 5 คนต่อลำเองครับ ในการเตรียมเครื่องให้พร้อมบิน
น้อยมากนะคะ
ครับ แล้วก็ต้องการทางวิ่งสั้นมากๆ แค่ 500 เมตรเอง
500 เมตร นี่คือใช้ถนนยังได้เลยสิคะ ถ้าจำเป็น
ใช่ครับ ทำให้กระจายกำลังได้ง่าย หรือใช้สนามบินสำรอง หรืออย่างที่ว่าคือถนนในสถานการณ์จำเป็นได้เลยครับ
การที่ต้องการการสนับสนุนน้อยลง แล้วก็ยืดหยุ่นแบบนี้ ดูจะตอบโจทย์เรื่องความคุ้มค่าแล้วก็ความเร็วในการตอบสนองเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายตรงๆล่ะคะ
อันนี้ชัดเจนมากครับ ค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงต่อชั่วโมงบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160,000 บาท
160,000
ครับ ถ้าเทียบกับเครื่องบินยุคก่อนหน้าที่ใหญ่กว่า อย่างเช่น Su-30 เนี่ยอาจจะ ราวๆ400,000 บาทต่อชั่วโมงเลยนะครับ
ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับผม ที่สำคัญอีกอย่างคือความสามารถ Super Cruise
Super Cruise
คือบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยที่ไม่ต้องเปิดใช้สันดาปท้ายหรือ Afterburner ตลอดเวลา
อ๋อ ไม่ต้องเปิดตลอดก็ประหยัดน้ำมันไปเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ ประหยัดมหาศาลเลยในภารกิจจริง
การประหยัดตรงนี้ก็ทำให้ฝึกได้บ่อยขึ้น หรือปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นด้วยงบเท่าเดิม อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยเราสนใจ Griffin ด้วยหรือเปล่าคะ
ๆ ตรงประเด็นเลยครับ ตามข้อมูลในบทวิเคราะห์นะครับ เขาชี้ว่ามุมมองของไทยเราเน้นเครื่องบินที่ใช้งานได้จริง ฝึกซ้อมได้บ่อยๆ เพื่อสร้างความพร้อมรบ มากกว่าจะเอาแค่เครื่องที่แพงที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับข้อเสนอของทางสวีเดนเนี่ยเขาไม่ได้ให้แค่เครื่องบินนะครับ แต่มาทั้งระบบเลย ทั้งระบบบัญชาการควบคุม ระบบเรดาร์ภาคพื้น แล้วก็การฝึกอบรมแบบครบวงจร
อ๋อ เหมือนช่วยให้เราพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศของเราเองได้ทั้งระบบเลย
ถูกต้องครับ เป็นการลงทุนที่มองเรื่องความคุ้มค่า แล้วก็การพึ่งพาตัวเองในระยะยาว
ค่ะ ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ก็ คงมีจุดที่ต้องพิจารณาหรือที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นจุดด้อยอยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ คือแหล่งข้อมูลก็ชี้ไปที่เรื่องการมีเครื่องยนต์เดียวนะครับ
เครื่องยนต์เดียว
ครับ ซึ่งในบางมุมมองเขาก็อาจจะมองว่ามีความเสี่ยงมากกว่าแบบ 2 เครื่องยนต์ แม้ว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตสมัยใหม่เนี่ยจะน่าเชื่อถือสูงมากๆ แล้วก็ตาม
อืม
อีกประเด็นก็คือ Griffin ไม่ใช่เครื่องบิน stealth เต็มรูปแบบ คือไม่ได้มีความสามารถหลบหลีกเรดาร์ได้สมบูรณ์แบบเหมือน F-35 หรือ F-42
แต่ก็มี IRST ช่วย
ใช่ครับ ก็อย่างที่คุยกันไปว่ามีการใช้ IRST แล้วก็เทคนิคอื่น ๆ เข้ามาช่วยลดการถูกตรวจจับชดเชยกันไป
แล้วถ้าเทียบสมรรถนะโดยรวมกับเครื่องบินรุ่น top เลยล่ะคะ อย่าง F-35 หรือ Su-57
ถ้าเทียบกันด้านสมรรถนะสูงสุดเพียวๆเลยนะครับ Griffin อาจจะยังไม่เท่า แต่ว่าบทวิเคราะห์เขาก็ให้ความเห็นว่า สมรรถนะที่มีอยู่เนี่ยมันเพียงพอแล้วก็เหลือเฟือนะครับสำหรับภารกิจป้องกันประเทศในปัจจุบัน แล้วก็อนาคตอันใกล้นี้
ก็กลับไปที่แนวคิดหลักคือความสมดุล
ใช่ครับ สมดุลระหว่างขีดความสามารถ ความพร้อมใช้งานแล้วก็ความคุ้มค่า
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปได้ว่า Griffin Yali เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของแนวคิดสงครามแบบรู้คิด หรือ Smart Warfare ที่ไม่ได้เน้นแค่พลังทำลายล้างสูงสุด แต่ให้ความสำคัญกับความฉลาด ความคล่องตัว การบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ
ถูกต้องครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ มันสะท้อนว่าการมีอาวุธที่ดีที่สุด อาจจะไม่สำคัญเท่ากับการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้ชาญฉลาดที่สุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่ข้อคิดที่น่าสนใจนะครับว่า บางทีการป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพในยุคนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการเป็นเสือที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอไป
อืม
แต่อาจจะมาจากการเป็นสิ่งที่ฉลาดกว่าเสือ คือรู้จักใช้จุดแข็ง วางแผน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เพื่อชดใช้ข้อจำกัดอื่น ๆ ที่เรามีครับ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ